คุณ Wayan Symardana เจ้าของโรงงานเชื่อมเหล็กในบาหลี ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคหลอดเลือดสมองแตก จนทำให้แขนซ้ายของเขาเป็นอัมพาตเมื่อ 6 เดือนก่อน ด้วยแขนเพียงข้างเดียวที่ยังสามารถขยับได้ ทำให้เขาไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงครอบครัว จนทำให้ชายผู้จบจากโรงเรียนอาชีวศึกษาผู้นี้ ใช้ทักษะที่เขามีในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยให้เขาสามารถกลับมาเคลื่อนไหวได้เหมือนเดิม เขาได้นำเศษเหล็กต่างๆที่เหลือใช้จากโรงงาน มาประกอบกันเป็นแขนหุ่นยนต์ที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ส่วนศีรษะของเขา โดยอุปกรณ์นี้จะทำให้เขาสามารถสั่งการการเคลื่อนไหวของแขนที่เป็นอัมพาตของเขาได้ โดยเขากล่าวเสริมพร้อมกับยกตัวอย่าง ด้วยการนำกลไกทางเทคนิคเข้ามาร่วมในการอธิบายว่า หากเขากินยาเม็ดหนึ่ง เขาสามารถบอกกับสมองของเขาให้
Kayak ini dah,
เชื่อว่ายานี้มีรสชาติ
saya bawa obat kan,
หวาน
saya minum obatnya kan, pahit, obatnya kan pahit.
ถึง แม้ว่ารสชาติที่แท้จริง จะขม
Saya bilang manis, kan bohong saya. Nanti keluar sinyal ke otak saya kan blap gitu di LED-nya tuh.
โดยการโกหกของเขานี้จะทำให้อุปกรณ์ส่วนศีรษะของเขาตอบสนอง และมีไฟ LED กระพริบขึ้น ซึ่งหมายความว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้รับสัญญาณจากสมองของเขา และสามารถส่งพลังไปยังอุปกรณ์รีเลย์ซึ่งทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ หลังจากนั้นอุปกรณ์รีเลย์จะเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ ที่จะทำให้มอเตอร์ทำงานได้ และทำให้แขนของเขาเคลื่อนไหวได้
Ini sebenarnya
เขากล่าวเสริมอีกว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ใช่อุปกรณ์ที่มีความซับซ้อน แต่ต้องอาศัยการทำงานด้วยระบบคำสั่งทางความคิดเป็นหลัก ซึ่งคนส่วนใหญ่มักมีเรื่องราวต่างๆในหัวของพวกเขา และนั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้อุปกรณ์ส่วนแขนสามารถขยับได้ หากคุณมีความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องราวคล้ายๆกับเรื่องยาที่เขาได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริง จะทำให้ไฟ LED กระพริบขึ้น และสามารถใช้พลังตรงนั้นจากคลื่นสมองให้เป็นประโยชน์ได้ ถึงแม้ว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขาไม่ได้มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่ก็สามารถทำให้เขากลายเป็นคนดังในละแวกนั้น และถูกขนานนามว่าเป็นมนุษย์เหล็กหรือว่าไอรอนแมน โดยมีเรื่องราวเกี่ยวกับชายผู้ถ่อมตน แต่สามารถพิชิตความพิการที่ต้องเผชิญเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเขา อย่างไรก็ดีเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่นี้ถูกวิจารณ์อย่างหนัก ว่าสิ่งที่ชายผู้นี้ประดิษฐ์ขึ้นมาแบบขอไปทีนั้น คือของปลอมและเป็นเรื่องราวที่หลอกลวง แต่คำถากถางนี้ก็ไม่ได้ทำให้เวยานหมดกำลังใจแต่อย่างใด เขากล่าวต่อว่าเขาหวังว่าสิ่งที่เขาทำจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่เผชิญกับโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออัมพาตเหมือนกับเขา จะฮึดสู้เพื่อจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ เพราะชีวิตนั้นยากและง่ายที่จะยอมแพ้
Sedih lah karena kan kebutuhan.
โดยนีเนงซีดาทินีวัย 30 ปีภรรยาของเขาก็ได้กล่าวเสริมว่า แม้เวยันจะสามารถขยับแขนได้ และต้องขอบคุณสิ่งประดิษฐ์ของเขา แต่ชีวิตก็ยังคงยากลำบากอยู่ดี และได้เสริมว่าเธอรู้สึกเสียใจที่ต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ แต่เวยันที่ป่วยแบบนี้ทำให้เขาต้องหยุดรับการรักษาลง เพราะเงินเก็บที่มีอยู่เหลือน้อยลงทุกที
Saya.
สื่อท้องถิ่นรายงานว่าผู้ว่าบาหลีรู้สึกซาบซึ้งกับเรื่องราวของเวยันและได้ไปเยี่ยมเขาพร้อมทั้งบริจาคเงินประมาณ 3,600 ดอลลาร์สหรัฐ ให้เขาสามารถรับการรักษาได้อย่างต่อเนื่อง